สวัสดีค่ะ ปูเป้เองนะคะ วันนี้มาในรูปแบบใหม่ หน้าดำเป็นหน้ากาก แม่เหล็ก <laughs> หน้าดำเป็นหน้ากากดำปิปิมาเลยนะคะ มีคนถามเยอะมากว่าเฮ้ย BeautyMagnet คืออะไรที่ปูเป้ใช้แล้วก็ ลงรูปไปใน Facebook นะคะ ตัวนี้เป็นตัวดีท็อกผิวทำให้ผิวเราอะสะอาด แล้วก็ดูดสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในใต้ชั้นผิวหน้าเรา หน้าตาของเขาอะจะเป็นแบบนี้ นี่ด้านในมีกล่องแบบนี้นะคะ BeautyMagnet แล้วก็มีสินค้าอยู่ในกล่องก็เป็นตัวแบบอย่างนี้นะคะ เป็นโคลนดำๆแบบนี้ แล้วก็แถมแม่เหล็กมา 1 อันนะคะ เพื่อที่จะมาดูดสิ่งสกปรก ตัวนี้บริษัทเขาเคลมเลยว่า เป็นตัวที่มีสารสกัดทั้งหมด7ชนิด นะคะ7ชนิดเลย มันเป็นถาดผงถ่าน charcoal ค่ะ ที่ช่วยดูดสิ่งสกปรกที่มันตกค้างอยู่ใต้ชั้นผิวเรา มีทองคำด้วยนะคะ ทองคำบริสุทธิ์เลย ทองคำมาช่วยสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมอีกทั้งหมด7ชนิดเลย วันนี้มารีวิวในการ ดูดให้ดูนะคะ คือส่วนผสมมาปูเป้ยังจำไม่ค่อยได้เลยตอนนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ คือส่วนผสมเขามันพรีเมียมมากๆเลยอะค่ะ มีโคลนจากทะเลดำด้วยช่วยทำให้ ผิวหน้าเราอะดูดซับความมันออกจากผิวหน้าเรา สารสกัดจากโสมแดง สารสกัดจากทองคำนาโนนะคะ แล้วก็สารสกัดจากเบอร์รี่สีทองด้วยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามาจากป่าอเมซอนเลยนะคะทำให้ผิวเราอะขาวขึ้น ขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ผิวเราอะนุ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ดูดซับความมันอะบนใบหน้าของเราอะปูเป้ใช้ครั้งแรกอะก็คือแบบคือชอบเลยอะชอบเลย วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดู ตัวนี้นะคะเป็นแม่เหล็กที่แถมมานะคะ แถมทุกกล่องเลย ทีเนี้ยอ่ะมาดูกันดีกว่าว่ามันดูดออกยังไงนะคะ นี่เอาใกล้ๆเลย วิธีการนี่ดูดิ นี่มันดูดแบบนี้เลยค่ะ ปื๊ด นี่ค่ะเห็นไหมคะที่เป็นเส้นๆ ดูดแบบนี้เลย ไม่เจ็บเลยอ่ะแบบ ดูดมันมาก <laughs> ไม่เจ็บเลยอ่ะ คือดีอ่ะ คือดีมากเลยอ่ะ นี่เห็นไหมคะเอาใกล้ๆเลยค่ะ ดูดออกมาแล้วเห็นไหมคะ พลังแม่เหล็ก เป็นเส้นแบบนี้เลย อุ้ยหน้านุ่มมากเลยอ่ะ หน้านุ่มมากอ่ะ มันไม่แห้งนะคะแบบมันชุ่มชื่นมากเลย ดูดต่อนะคะ สนุกอ่ะ เวลาตอนดูดอะมันจะแบบยิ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 บแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บนะคะ ยิบยิบมันอะ <laughs> นี่แบบนี้นะคะ ออกมาเยอะเลยเห็นไหมคะ แล้วก็เราก็ใช้ กระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ที่แรปอะค่ะ เป็นพลาสติก เสร็จแล้วเราก็ดึงออก เราจะดูดให้เต็มเลยก็ได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนก็ได้ปูเป้ใช้ที่แรปอาหารนะคะ แล้วก็ดึงออกแบบนี้ นี่ออกง่ายมากนะคะ แล้วเราก็ใช้แรป อีกรอบหนึ่ง ใช้แรปที่แรปอาหารนี่แหละค่ะ สนุกอ่ะ ลองทำดูนะคะแบบ คือดีอ่ะชอบ ดูดิ ดูดออกนี้ อุ้ยหน้าเนียนมากอ่ะ รูขุมขนกระชับมากเลยค่ะ ขนาดครั้งแรกที่ใช้ได้สัมผัสได้เลยค่ะ เรามาทิ้งไว้ 10-15 นาทีก็พอนะคะ แล้วก็มาดูดออก มันเป็นการเตรียมผิวหน้าที่ เวลาเราทาครีมอะไรลงไปแล้วอ่ะมันจะซึมเร็วแล้วมันจะเห็นผล บางคนบอกว่าหนูใช้อะไรแล้วหนูทำไมไม่เห็นผลเลย เพราะว่า เราอ่ะไม่ได้ทำการดีท็อกผิว ไม่ได้ทำการดีท็อกผิวหน้าเรา เห็นไหมคะ ออกเกลี้ยงเลย หน้าใสมากอ่ะ คือชอบอ่ะ รูขุมขนมันกระชับตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็เวลาเราจับดูมันนุ่ม ผิวนุ่มมากอ่ะ นุ่มลื่น คือสบายผิวอ่ะ รู้สึกเหมือนกับแบบ เวลาเราดีท็อกลำไส้เลย รู้สึกมันโล่ง อันนี้มันก็เหมือนกันเลยค่ะ หน้าเราโล่งมากเลย ให้ดูชัดๆนะคะ ครั้งแรกที่ปูเป้ใช้อ่ะ คือตรงเนี้ยสิวอ่ะ เม็ดเบ้อเร่อเลย 2 วันที่แล้วใช้ แล้วก็ลอง มาไปรอบนึง สิวตรงเนี้ยยุบเลยค่ะ ยุบเลย มันช่วยลดการอักเสบของผิวด้วยนะคะ เพื่อนๆลองใช้กันดูก็ได้แนะนำดีมาก ดูดเกลี้ยงเลย แล้วเราก็ออก 2 รอบก็ได้ค่ะ 2 รอบก็พอ ออกง่าย ปึ๊บ นี่ ลองใช้กันดูนะคะ เพราะว่าแนะนำเลยว่าแบบดีดีมากๆเลยค่ะ ผิวนุ่ม ผิวนุ่ม แล้วก็เวลาเราทาครีมไปอ่ะมันซึมเร็ว ตื่นเช้ามาบอกเลยหน้าใสกิ๊ก หน้าใสมากๆ อันนี้มารีวิวให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนละ ผิวใส ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บอกเลยว่าขั้นเลิศเลิศเลิศค่ะ แนะนำเลยค่ะ ดีมากๆ